สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปดูหลังเกมแมนยูกับคริสตัลพาเลสนะครับ เดี๋ยวไปดูตลาดการซื้อขายล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนละกันนะครับ หลังจากที่แมนยูนี่จัดการปล่อยมาคัส แรชฟอร์ดย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับ รูปแบบของการยืมตัว แล้วก็พ่วงออปชันในการซื้อขาดอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์ ก็แหมถือว่าต่ำกว่าที่คิดไปหน่อยนึงนะ แต่ว่าอ่ะก็โอเคครับไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ สามารถที่จะปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมไปได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดวันสุดท้ายนี่ยังคงต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าครับ แล้วตอนนี้นี่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับระบุว่าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีอยู่ 3 คนนะครับ ก็คือทางด้าน มาทิสเตลอันนี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นกงกูของทางด้านเชลซีครับ และอีกหนึ่งคนครับก็คือทางด้านเลียมดีแลบศูนย์หน้าของอิปสวิชทาวน์คนนี้นี่ก็เพิ่งจะย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับอิปสวิชนะครับด้วยราคาค่าตัว 15 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับ ยิงไปแล้ว 9 ประตูนะครับในพรีเมียร์ลีก ฝั่งของทางด้านบราดานี่ก็คุ้นเคยกับดีแลบเป็นอย่างดีนะครับ สมัยที่อยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามแหมฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่มีออปชันในการซื้อดีแลบกลับอยู่ที่ 29.5 ล้านปอนด์นะครับแมนยูมองว่าคนนี้นี่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ ในขณะที่เตลนะเนี่ยแมนยูก็อยากจะได้รูปแบบของการยืมตัวนะครับ แล้วก็จะมีออปชันในการซื้อขาดในภายหลังด้วย แฮร์รี่เคนได้ออกมาเตือนทางด้านเตลนะครับว่าถ้าหากจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนนี่เงื่อนไขสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณจะต้องได้รับโอกาสลงเล่นนะครับเพราะว่า คือเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถครับเป็นนักเตะที่ขยัน มีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีครับ เพราะฉะนั้นเขาควรที่จะได้รับโอกาสครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไปอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็เป็นแค่ตัวสำรอง ตอนนี้แมนยูนี่ลุ้นกันกับทางด้านอาร์เซนอลอย่างหนักเลยนะครับสำหรับทางด้านเตลครับ ส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นกงกูคนนี้ถ้าจะมานี่ก็จะมาในรูปแบบของการยืมตัวนะครับ ไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดแต่อย่างใดทั้งสิ้นครับ ดูนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะได้นักเตะแนวรุกศูนย์หน้าคนไหนครับ1ใน 3 คนนี้ก็หวังว่าจะปิดได้สักหนึ่งดีลนะครับ ก่อนที่ตลาดมันจะปิดตัวลง แล้วก็มาถึงเกมนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านอีกแล้ว บอกแล้วนะครับว่าเกมนี้เจอกับคริสตัลพาเลซมันไม่ง่ายเลยครับ มันเหนื่อยแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันมีหนทางที่จะเอาชนะได้ คือนักเตะแมนยูจะต้อง press แต่นี่เรานั่งดูทั้งเกมนี่เราก็เห็นนะครับว่านักเตะแมนยูคือไม่ได้ press ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็เสียบอลง่ายมากๆ แล้วก็มาในรูปแบบเดิมๆอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวหลังเกมรูเบนอัมรินก็ต้องออกมาพูดนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ การเสียประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จังหวะจากลูก set piece นะอันนี้เป็นอะไรที่แก้ไม่ตกจริงๆ ทั้งที่รู้นะครับว่ามันเป็นจุดอ่อน แต่ว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่มีความพิถีพิถันแต่อย่างใดทั้งสิ้น รวมถึงจังหวะการเสียบอล การโต้กลับ การได้บอลอยู่ดีๆนะครับการจ่ายบอลดีๆจ่ายบอลง่ายๆแล้วอยู่ๆโดนตัดบอลได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดนสวนกลับเสียประตู มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นอยู่แทบจะเป็นประจำเลยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ในยุคของรูเบน อโมริมย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านอังเดรโอนาน่ากองหลังมีเรนี่โยโรนะครับแฮร์รี่แม็กควาและก็ลิซันโดมาร์ติเนสนี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างหนักเลยนะครับต้องมาดูนะครับว่าจะพักรักษาตัวนานขนาดไหนครับแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วโอ้โหน่าจะยาวอะนะครับ ในขณะที่ขยับมาตรงกลางนะครับก็มีทางด้านมัสรุยนะครับอูกาเต้บรูโน่แล้วก็ทางด้านดาโลครับแต่รุกใช้อามัดเดียโลนะครับการาโชแล้วก็ดันทางด้านคอบบี้ไมนูเนี่ยไปเล่นเป็นหมายเลข9เลยครับคือตอนเห็นดูอย่างนี้อ่ะมันก็น่าจะไหวนะแต่ว่าพอลงไปจริงๆเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าแนวรุกของแมนยูเนี่ยมีแต่พวกตัวเล็กๆแต่ว่าเป็นพวกตัวจี๊ดเพราะฉะนั้นไอการที่แมนยูจะไปจ่ายบอลหลายๆจังหวะเนี่ยครับแล้วก็รอที่จะครอสเข้าไปมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับกองหลังของคริสตัลพาเลซเขาดักได้หมดอยู่แล้วเขาปล่อยให้แมนยูไปเล่นด้านข้าง คือเขาบอกโอเคคุณเล่นด้านข้างอย่างมากคุณก็โยนโยนมาไม่มีปัญหาครับ กองหลังเขาเก็บได้หมดอยู่แล้วครับแมนยูคือในเมื่อเล่นแบบนี้เนี่ยควรจะต้องต่อบอลให้เร็วจะต้องฉวยโอกาสให้เร็วนะครับควรจะต้องชิงจังหวะให้มันรวดเร็ว การจ่ายบอลคือต้องจังหวะเดียวหายเลยแต่นี่โอ้โหดึงไปดึงมาดึงไปดึงมามันก็จบไปสิครับ นักเตะของคริสตัลพาเลซเขาก็ไปกองเต็มอยู่หน้าปากประตูหมด เกมนี้นี่แหมอุตส่าห์มีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาชมเกมการแข่งขันด้วยนะสำหรับทั้งทางด้านเฮเว่นทั้งทางด้านดอกูนี่แหมเพิ่งจะสดๆร้อนๆเองอะครับเซ็นสัญญากับแมนยูมานั่งดูแมนยูเล่นนี่โอ้ย ในใจก็คงจะคิดนะครับโหอะไรเนี่ยเราจะพาแมนยูกลับมาได้หรือเปล่าครับ ครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยิงตรงกรอบไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับเป็นสถิติที่เหลือเชื่อมากๆครับแต่ว่าโดยปกติแล้วแมนยูก็อย่างเงี้ยนะครับ คือครึ่งแรกดียิงประตูคู่แข่งไม่ได้เป็นประจำอยู่แล้วครึ่งหลังแหมดูเหมือนว่าจะดีนะสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดฉากมานี่แหมมีโอกาสได้บุกมีโอกาสได้ยิงครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไร ดีนเฮนเดอร์สันได้ออกครึ่งแรกดีมีจังหวะยิงของคอบบี้ไมนูนะครับแต่ว่าบอลไปแฉลบเสาทีนึงอยู่ แต่ปรากฏว่าเป็นคริสตัลพาเลซครับที่ว่าอยู่ๆก็ได้ประตูออกนำเฉยเลยนะครับจากทางด้านมาเตต้านาทีที่64ครับ จังหวะนั้นก็เป็นการเปิดฟรีคิกเข้าไปตามปกตินั่นแหละครับแล้วก็เป็นทางด้านเรือครัวครับโหม่งบอลโอนาน่าตัวเตี้ยเหลือเกินคือ จริงๆแกก็ออกมาแค่2ก้าวนะจากเส้นประตูน่ะแกก็น่าจะถอยกลับไปแล้วก็น่าจะไปปัดอะไรที่มันให้มันได้อะครับแต่ว่าก็ไม่เลยนะครับก็ยืนมองบอลเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์โอนาน่านะครับบอลไปชนคานครับแล้วก็กระดอนออกมาครับมาเข้าเท้าของทางด้านมาเตต้าสไลด์เข้าไปพอดิบพอดี1-0ครับ หลังจากนั้นนะทางด้านทั้งบรูโน่ทั้งอามัดนี่ก็พยายามเหลือเกินนะครับที่จะยิงครับแต่ว่าแหมมันก็ไม่ผ่านมือของทางด้านดีนเฮนเดอร์สัน แล้วก็นาทีที่ 89 เกมสวนกลับของทางด้านคริสตัลพาเลซครับ ก็เป็นมาเตต้าคนเดิมครับที่ได้บอลจากทางด้านซาครับจ่ายบอลให้กับทางด้านมุนยอสแล้วมุนยอสนี่ก็ไหลมาให้กับทางด้านมาเตต้าคนเดียวโล่งๆครับยิงเข้าไป2-0แมนยูก็นึกว่าจะล้ำหน้านะครับแต่ว่าไม่ล้ำครับเพราะว่าลูกพี่แฮร์รี่แม็กควายอยู่ตรงนั้นครับ เกมนี้นี่แมนยูลูกคอร์เนอร์ถึง11ครั้งนะครับพาเลซไม่ได้ลูกคอร์เนอร์แม้แต่ครั้งเดียวครับพวกเขามีโอกาสยิงตรงกรอบอีก3ครั้งนะที่แมนยูนี่มีโอกาสยิงตรงกรอบ2ครั้งแมนยูครองบอลเยอะกว่านะครับ 67% ต่อ 33% แต่บอกแล้วใช่ไหมครับว่าการครองบอลมันไม่มีประโยชน์อะไรครับ3แต้มนั่นคือสิ่งสำคัญครับแต่ว่าเกมนี้นักเตะแมนยูเอื่อยเอื่อยมากๆครับ ถ้ามองดูนี่คนที่ทำผลงานได้ดีมากๆนี่ก็ต้องยกให้กับทางด้านการ์นาโชนี่คิดว่าคงจะไม่ได้ย้ายแล้วล่ะน่าจะอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับ พยายามเหลือเกินนะครับพยายามที่จะมีส่วนกับเกมพยายามที่จะช่วยเหลือเกมพยายามที่จะจ่ายบอลทำทุกทางแล้วนะครับขนาดช่วงท้ายเกมนี่ไม่มีแรงจะวิ่งอ่ะแต่ก็ยังพยายามฝืนวิ่งแล้วเพื่อนแต่ละคนแต่ละคนจ่ายบอลให้กับการ์นาโชโอ้โหมึงไม่ดูน้องมันเลยเหรอนะครับ มันวิ่งมาทั้งเกมแล้วแทนที่จะจ่ายบอลให้มันง่ายๆหน่อยนู่นจ่ายไปไหนก็ไม่รู้ครับมันก็ต้องวิ่งไปเอาบอลตรงมุมตรงนู้นตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะพาบอลเข้าไปข้างในอามาเดียโลก็เหมือนกันนะครับวิ่งจนหมดเลยครับช่วงท้ายเห็นเลยนะครับว่าโอ้แทบจะอยากคลานกลับเข้าห้องแต่งตัวแล้วอ่ะ แต่ที่นักเตะแมนยูคนอื่นๆมันไม่ทำอะไรเลยอะครับไอตัวสำรองที่ส่งลงมาก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับราสมุสฮอยลุนโจชัวเซ็กซี่ลงมาหวังว่าจะช่วยให้เกมมันดีขึ้นก็ไม่เลยครับคือถ้าหากนักเตะแมนยูยังเล่นแบบนี้นะ คือไม่มีใจที่จะเล่นเพื่อทีมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสภาพแมนยูครับก็จะวนลูปอะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วฝั่งของรูเบนอามารินนี่ก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆนะครับคือเขาเห็นแล้วนะว่าในครึ่งแรกนี่คอบบี้ไมนูเล่นไม่ได้นะครับจริงๆแล้วครึ่งหลังก็ควรจะมีการปรับเปลี่ยนเลยนะครับถอยคอบบี้ไมนูมาหรือว่าสลับกันกับทางด้านบรูโน่ก็ได้แต่ว่ายังคงฝืนครับที่จะให้คอบบี้ไมนูเนี่ยดันขึ้นไปสูงนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่มีประโยชน์ครับตอนหลังก็เลยต้องเปลี่ยนทางด้านคอบบี้ไมนูออก เกมที่แล้วคอบบี้ไมนูเป็นพระเอกครับแต่ว่าพอมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่อ่ะครับเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดุดันนะครับมันเป็นอะไรที่ถึงลูกถึงคนครับมันเป็นอะไรที่ต้องแบบเร็วมากๆเพราะฉะนั้นถ้าหากนักเตะจะไปเล่นในตำแหน่งแนวรุกเล่นในตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความไวเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วบอลเนี่ยมันจะต้องมาให้มันเร็วกว่านี้อย่างที่บอกไปเนี่ยครับ สิ่งที่รูเบนอามารินจะต้องทำกับนักเตะแมนยูนะครับก็คือว่าคงจะต้องไปบอกนักเตะแมนยูเนี่ยให้มันพกใจลงสนามมากกว่านี้หน่อยครับและอย่างหนึ่งนะครับก็คงจะต้องรอนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะได้ศูนย์หน้าหรือเปล่าคือ มองดูแล้วนี่ถ้าไม่มีศูนย์หน้าเข้ามานี่ตายครับตายกับตายอย่างเดียวครับไม่มีใครที่จะไปกดดันไม่มีใครที่จะไปขู่คู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามได้เลยครับ เฮ้ยคิดแล้วก็เหนื่อยแล้วเกินนะครับกะว่าจะมีสักแต้มหน่อยนะครับเกมที่เจอกับทางด้านคริสตัลพาเลสแต่สุดท้ายแล้วก็คาบ้านเหมือนเดิมเลย แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ